สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับ Channel กินได้อร่อยด้วย เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำซอสเย็นตาโฟสูตรหนึ่งกันครับ ก่อนอื่นเราก็มาดูส่วนผสมทั้งหมดกันเลยนะครับ วันนี้ผมก็จะมีเป็นซอสพริก ซอสมะเขือเทศ น้ำกระเทียมดอง น้ำเต้าหู้ยี้ เต้าหู้ยี้ครับ เนื้อกระเทียมดอง กระเทียมสด พริกแดงจินดาครับ น้ำเปล่า น้ำส้มสายชู แล้วก็น้ำตาลทรายครับ เสร็จแล้วก็ให้เรานำส่วนผสมทั้งหมดครับ มาใส่รวมกันแล้วก็ปั่นได้เลยนะครับ วันนี้ผมใช้เป็นโถปั่นตัวนี้ครับ ก็พริกแดงจินดาครับ ปริมาณของพริกนี่ก็ตามความชอบนะครับ ใครชอบทานเผ็ดมากเผ็ดน้อยหรือจะไม่ใส่ก็ได้ครับ กระเทียมสดครับ กระเทียมดอง เต้าหู้ยี้ น้ำตาลทราย น้ำส้มสายชูครับ ซอสพริก ซอสมะเขือเทศครับ น้ำกระเทียมดอง น้ำเต้าหู้ยี้ครับ แล้วก็น้ำเปล่าครับ เสร็จแล้วก็ ปั่นให้ละเอียดได้เลยนะครับ พอปั่นละเอียดได้ที่ดีแล้วก็ใช้ได้แล้วครับ นี่เลย จะได้เป็นหน้าตาอย่างนี้เลยครับ เสร็จแล้วก็ เทใส่หม้อนำไปตั้งไฟให้เดือดเลยครับ เสร็จแล้วก็ให้เรานำซอสเย็นตาโฟที่เราปั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนำมา ตั้งไฟได้เลยนะครับ อันนี้เราจะต้มเคี่ยวไว้ให้ซอสเดือดได้ที่ดีก่อนนะครับ จะทำให้ซอสเย็นตาโฟสามารถเก็บไว้ได้นานครับ แล้วก็สังเกตดูสีของตัวน้ำซอสนะครับ ถ้าเกิดใครต้องการให้ออกสีชมพูหน่อยก็ใช้เป็นสีผสมอาหารสีชมพูนี้ก็ได้ครับ หยดลงไปนิดหน่อยพอครับ เพราะบางทีเต้าหู้ยี้ก็สีจะไม่เข้มพอครับ ใส่แค่นี้พอละ นี่ก็ตามความชอบได้เลยนะครับ หรือใครจะไม่ใส่เลยก็ได้นะครับ ถ้าเกิดไม่ใส่เลยก็จะออกสีส้มๆหน่อย ก็ดูน่าทานไปอีกแบบครับ เป็นเย็นตาโฟโบราณโบราณเลยครับ ถ้าเกิดใส่สีชมพูไปนิดนึงเนี่ยสีจะเข้มขึ้นมาเลยครับ แค่2หยดเอง นี่ตามความชอบได้เลยนะครับ คนให้เข้ากันดีเลย เสร็จแล้วก็ ปล่อยทิ้งไว้ให้เดือดก่อนเลยครับ สำหรับซอสเย็นตาโฟสูตรหนึ่งเนี่ยครับ ก็จะเป็นซอสที่รสชาติอร่อยมากนะครับ สามารถนำไปทำเป็นก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟก็ได้ครับ หรือว่าใครจะนำซอสตัวนี้ไปทำเป็นผัดหมี่สีชมพูก็ได้นะครับ พอซอสเริ่มที่จะเดือดขึ้นมาแล้วนะครับ แล้วก็ทุกอย่างเริ่มที่จะละลายเข้ากันดีแล้วนะ คนให้ดีอีกรอบก่อนครับ เสร็จแล้วก็ลองชิมรสชาติดูได้เลยนะครับ รสชาติดีมากเลยครับ สำหรับสูตรส่วนผสมทั้งหมดเดี๋ยวผมจะลงไว้ให้ในรายละเอียดของคลิปนะครับ ก็ลองเข้าไปดูแล้วก็ทำตามกันได้เลยนะครับ เวลาชิมรสชาตินี่ก็สามารถปรุงเพิ่มได้นะครับ อันนี้ก็ปรับเพิ่มรสได้ตามความชอบเลยนะ ใครชอบทานให้ออกรสหวานเปรี้ยวหรือว่าจะออกเค็มนิดนึงก็ได้ครับ แต่ผมทำนี่จะเบสไม่ได้เค็มมาก เพราะว่าเกิดเรานำไปทำเป็นก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟครับ ในส่วนของน้ำซุปก็จะมีรสชาติอยู่แล้วด้วยครับ เราจะไม่ทำให้มันออกเค็มนะ เผื่อรสชาติไว้นิดนึงครับสามารถปรุงเพิ่มต่างหากได้ แต่เกิดเราทำรสชาติจัดไว้แล้วทำเค็มไปแล้วเงี้ยบางทีไปเจอน้ำซุปถ้าเกิดน้ำซุปออกเค็มปุ๊บก็แก้ยากเลยครับเราจะใส่น้ำซอสได้ไม่เยอะก็จะไม่หอมไม่เข้มข้นนะ การที่เราต้มเนี่ยเราจะต้มเพื่อให้กลิ่นของน้ำส้มสายชูระเหยออกไปนะครับจะทำให้กลิ่นของน้ำส้มจางลงไปแล้วก็กลิ่นของเครื่องเทศทุกอย่างจะผสมเข้ากันดีครับแล้วก็พริกกับกระเทียมให้มันสุกด้วยนะครับ เพื่อที่เวลาที่เราเก็บรักษาจะได้เก็บได้นานครับพอเริ่มที่จะเดือดดีแล้วก็ลดไฟลงอีกหน่อยได้ครับ คอยหมั่นคนไปเรื่อยๆครับเพื่อให้ส่วนผสมร้อนทั่วๆกันเลยครับแล้วก็เดือดดี เนี่ยพอสังเกตว่าเดือดดีได้ที่อย่างเงี้ย ก็ให้เราจับเวลาได้เลยครับสักประมาณ 2-3 นาทีก็พอแล้วครับ ความข้นหนืดของตัวซอสเนี่ยครับถ้าเกิดซอสยังข้นเกินไปสามารถเติมน้ำเพิ่มได้นะครับ ตามความต้องการได้เลยครับ วิธีการสังเกตว่าซอสได้ที่อีกอย่างก็คือให้เราลองดมกลิ่นดูนะครับในช่วงต้มแรกๆอ่ะกลิ่นของน้ำส้มสายชูกับกลิ่นของน้ำกระเทียมดองเนี่ยครับกลิ่นจะค่อนข้างโดดนะแต่พอเราต้มเคี่ยวไปสักพักนะครับให้ไอ้น้ำระเหยออกมาครับกลิ่นของทั้งสองอย่างนี้ก็จะจางลงไปครับถ้าเกิดกลิ่นเริ่มจางไปก็แปลว่าใช้ได้แล้วครับเวลาที่เรานำไปใส่เป็นก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟหรือว่าไปทำผัดหมี่ก็ตามครับ รสชาติก็จะกลมกล่อมแล้วกลิ่นไม่โดดครับนี่ก็เป็นเทคนิคเลยนะครับ เนี่ยอันนี้ผมต้มมาได้ประมาณ3 นาทีได้แล้วกลิ่นของน้ำส้มสายชูแล้วก็กลิ่นกระเทียมดองจะจางไปหมดแล้วครับก็จะกลิ่นจะเริ่มเข้ากันดีละนี่ก็ใช้ได้ครับให้เราปิดเตาได้เลยนะครับ นะครับก็ให้เรา นำซอสที่เราเคี่ยวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นำมาพักให้เย็นเลยครับผมก็ใช้วิธีการ แช่หม้อลงไปในน้ำต่างหากครับนี้ก็จะทำให้ซอสเย็นเร็วยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็คอยหมั่นคนนะจะได้ไม่แห้งอยู่ที่ผิวครับ เดี๋ยวรอให้ซอสคลายความร้อนดีก่อนนะครับ ตอนนี้ผมก็พักซอสมาจนคลายความร้อนได้ที่แล้วครับ นี่เลย ก็ให้เรานำมาเก็บใส่ภาชนะได้เลยนะครับผมเลือกใช้เป็นภาชนะแก้วนะครับเพราะว่าจะได้ไม่โดนกัดกร่อนจากกรดนะถ้าเกิดเลือกเป็นภาชนะพลาสติกก็ต้องเลือกดูที่ทนต่อกรดได้ด้วยนะครับเพราะว่าซอสตัวนี้จะมีความเป็นกรดอยู่ มีน้ำส้มแล้วก็มีน้ำกระเทียมดองพวกนี้ครับ เทใส่ลงไปในขวดเลย แล้วก็ปิดฝาไว้ได้เลยครับ นี่เลยตอนนี้เราก็จะได้เป็น ซอสเย็นตาโฟเข้มข้นไปแล้วครับสีสวยแล้วกลิ่นหอมดีมากครับรสชาติก็อร่อยจัดจ้านเลย เหมาะมากครับจะไปทำเย็นตาโฟก็ได้ครับหรือว่าจะทำเป็นผัดหมี่อย่างที่ผมบอกก็ได้ครับขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมขอตัวไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ